วันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช.นะคะภายใต้กระทรวงอวก็ได้มาแถลงผลสำเร็จของการทำงานภายใต้กลไกของระบบววนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อช่วงวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาวช.ได้รับการประกาศได้รับรางวัลเลิศรัฐนะคะถึง 3 รางวัลด้วยกัน ซึ่งก็มีทั้งในเรื่องของการบริการแบบมีส่วนร่วมดีเด่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการบริการนะคะอีก 2 ส่วนก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาวิจัย แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศหรือ TNR ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของการทำงานยาวนานของทีมงานสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยเครือข่ายด้วยนะคะทุกท่านนะคะทั้งทางท่านผู้บริหารท่านบุคลากรปัจจุบัน แล้วก็ในส่วนของท่านผู้บริหารและท่านบุคลากรที่ได้มีการทำงานต่อเนื่องมาในช่วงก่อนหน้า การทำงานที่มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทนะคะแล้วก็เสียสละของทีมงานทั้งหมดทำให้ในวันนี้ทางวช.เองได้รับการประกาศในเรื่องของรางวัลเลิศรัฐถือว่าเราก็ได้เป็นอีกอันหนึ่งของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะว่าทางวช.ก็เป็นหน่วยงานที่มีคุณภาพในระดับสูง สามารถจะเป็นที่วางใจในมาตรฐานแล้วก็การทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาศาสตร์วิทยากรรมทั้งในเรื่องของคนเรื่องนักวิจัยเรื่องของระบบสารสนเทศระบบกลาง TNR แล้วก็ระบบที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากงานวิจัยอย่างเช่นเรื่องของธนาคารปูม้าซึ่งเราก็คาดหวังว่าใน การทำงานหลังจากนี้เรายังคงอยากได้รางวัลนะคะที่ได้การันตีอย่างเช่นรางวัลเลิศรัฐรางวัลอื่นๆด้วยนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลาต่อเนื่องจากนี้ซึ่งทุกท่านนะคะที่เป็นทีมงานของวช.ก็มีความ พยายามนะคะที่จะทำให้เกิดกลไกที่ได้รับการยอมรับประสบความสำเร็จก็ฝากทางพี่ๆสื่อมวลชนได้ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็สื่อสาร ในส่วนของการทำงานของวช.ที่ได้รับการยอมรับนะคะในเชื่อถือในมาตรฐานในครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามการทำงานที่ได้เกิดขึ้นคงจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยนะคะเรื่องของรากฐานเรื่องของการทำงานที่ เริ่มต้นนะคะจาก การทำงานของทีมงานที่ต่อเนื่องมายาวนานมีความสำคัญท่านผู้บริหารในทุกหลากรุ่นก็ให้ความสำคัญแล้วก็แสนทุ่มเทอยากให้ท่านสุวรรณยาที่รัฐมนตรีท่านเลขา วช.ได้พูดคุยสั้นๆนิดนึงนะคะในฐานะท่านเป็น ผู้บริหารที่อยู่ในช่วงเวลาของการทำงานทั้ง3กลไกเลยแต่ที่สำคัญตอนนี้ท่านดูแลเรื่องของการขับเคลื่อนขยายผลธนาคารปูม้าสู่ทะเลไทยท่านเป็นประธานนะคะท่านได้กล่าวถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านผวชนะคะจริงๆแล้วโครงการธนาคารปูม้าเนี่ยก็ถือเป็นความสำเร็จของ ท่านผู้บริหารปัจจุบันนะคะดร.กุ้งเนี่ยนะคะเพราะว่า ยาวนานในการที่จะสืบทอดกัน มันไม่ใช่ว่ายาวมากนะคะแต่ว่าเป็นความสำเร็จที่อาศัยความร่วมมือโดยใช้กลไกที่ท่านได้พูดละกลไกที่สำคัญคือความสามัคคีความร่วมมือความเข้าใจในการที่จะ เน้นๆคือชาวประมงพื้นบ้านต้องเสียสละนะฮะ วช.เสียสละในส่วนหนึ่งในการที่จะเอาองค์ความรู้แต่ความเป็นจริงในการปฏิบัติเขาต้องเสียสละด้วยเพราะฉะนั้นความร่วมมือที่สำคัญ หนีไม่พ้นเรื่องของสามัคคีแล้วก็ ร่วมมือร่วมใจในการทำร่วมกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ คุณสุกัญญานะคะก็ผู้บริหารทุกท่านที่อยู่ใน หน้าที่นี้นะคะท่านรองสาวนีท่านรองศิริพรท่านผอ.มารยาทผอ.สุชาตินะคะแล้วก็มีทางผู้เชี่ยวชาญสุกัญญาแล้วก็ผอ.สุภโชคและอีกหลายท่านที่อยู่ข้างในวันนี้และสรศักดิ์ใช่ไหมดูธนาคารปูมามาด้วยก็ ตั้งใจมุ่งมั่นค่ะให้วช.ได้เป็นส่วนสำคัญนะคะของการพึ่งพานะคะที่ใช้เรื่องของวิจัยนวัตกรรมเรื่องของกลไกการทำงานทุกองค์คาพยพนะคะที่ภาคประชาชนพึ่งได้นะคะเราพร้อมบริการเพราะเป็นระบบกลไกภาครัฐที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อที่ได้ให้การกรุณาในการมาร่วมในกิจกรรมแถลงข่าวในวันนี้แล้วก็ฝากในส่วนของการพูดคุยรายละเอียดที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้จากผู้ที่ได้ดูแลในแต่ละกิจกรรมโครงการที่รับรางวัลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ เอามาแบกเอา อัญเชิญถ้วยมา ค่ะ